สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นที่กำลังร้อนแรงเลยนะครับ แล้วก็ส่งผลกับหลาย ๆ คน โดยเฉพาะในสายงานสร้างสรรค์อย่างพวกเกมแอนิเมชัน
ค่ะ เรื่อง AI กับอนาคตการจ้างงานนี่น่ากังวลจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ข้อมูลที่เราจะดูกันวันนี้ก็มาจากหลายทางเลย ทั้งประสบการณ์ตรงจากคนที่ทำงานด้าน 3D ใน Reddit นะครับ แล้วก็มีมุมมองกว้างๆจากบทความของ ACCS Trade แล้วก็จากหนังสือ AI Value Creators ด้วย
อืม น่าสนใจค่ะ
เราจะมาลองทำความเข้าใจกันดูว่า ความกังวลจริง ๆ มันคืออะไร มีข้อถกเถียงอะไรบ้าง แล้วก็ต้องปรับตัวกันยังไงนะครับ
คือเรื่องนี้น่ากังวลมากนะคะ โดยเฉพาะพอเราได้ยินจากคนในวงการโดยตรงเลย อย่างใน Reddit ที่มีศิลปิน 3D กับนักพัฒนา Unity ที่แบบเก่งมากประสบการณ์ 10 ปีเลยนะ
ครับผม
แต่เขาตกงานตั้งแต่ต้นปี 2024 แล้วก็ยังหางานไม่ได้เลยค่ะ จนถึงขั้นมีอาการ Panic Attack
โห หนักเหมือนกันนะครับนั่น
ใช่ค่ะ เขาใช้คำประมาณว่าเป็นช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลย
ฟังดูน่าเห็นใจมากครับ แล้วความรู้สึกแบบนี้ไม่ใช่แค่คนเดียวด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ ในกระทู้นั้นก็มีคนอื่น ๆ ในวงการเข้ามาแชร์ความรู้สึกคล้าย ๆ กันเยอะเลยค่ะ บางคนถึงกับบอกว่าไม่แนะนำให้คนใหม่ ๆ เข้ามาในวงการนี้ตอนนี้เลย
อือหือ มันสะท้อนว่าความไม่แน่นอนมันสูงมากจริง
ถูกต้องค่ะ ซึ่งความกลัวพวกนี้มันก็ทำให้เกิดการถกเถียงกันเรื่องความสามารถของ AI ตอนนี้ละค่ะ ใน Reddit เองก็มีความเห็นแบบว่าสองฝั่งเลย
ๆ ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ฝั่งหนึ่งก็มองว่าตอนนี้ AI มันก็ยังทำงานหลักๆ ที่ละเอียดละเอียดของศิลปิน 3D ไม่ได้หรอก อย่างพวกทำ UV mapping ที่ต้องเข้าใจโมเดลมากๆ หรือทำ retopology ให้มันเหมาะกับเกม หรือสร้างโมเดลที่พร้อมใช้จริง ๆ ที่เรียกว่า Game Ready นะคะ
อ๋อ พวกงานเทคนิคเฉพาะทางมาก
ใช่ค่ะ รวมถึงพวก LODS หรือ Level of Details ด้วย
ๆ แต่
แต่ก็มีอีกฝั่งที่กังวลมากๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อีกฝั่งก็แย้งว่า ถึงตอนนี้ยังทำไม่ได้เป๊ะๆ แต่เครื่องมือ AI โดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆ รุ่นที่ 3 เนี่ย มันพัฒนาเร็วมากจริง ๆ นะ อืม อันนี้จริง เร็วแบบก้าวกระโดดเลย
การที่เราปฏิเสธไม่ยอมเรียนรู้ ไม่ยอมใช้ AI ตอนนี้ อาจจะกลายเป็นว่าเราตกขบวนไปเลยในอนาคตอันใกล้นี้ ยิ่งเห็นบริษัทใหญ่ ๆ ทุ่มเงินมหาศาลพัฒนาด้านนี้ ยิ่งน่าคิดว่าอีกไม่นาน AI อาจจะเก่งพอจะมาแทนที่งานหลาย ๆ อย่างได้จริง ๆ
ซึ่งความกังวลของศิลปินคนนั้นใน Reddit เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแล้วใช่ไหมครับ มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้น
ถูกต้องค่ะ มันสะท้อนภาพรวมในตลาดแรงงานเลย ซึ่งทั้งบทความ Access Trade แล้วก็ในหนังสือ AI Value Creators ก็พูดตรงกันนะคะว่า AI เนี่ยกำลังเข้ามาทำงาน routine งานซ้ำๆได้มากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีศักยภาพที่จะมาช่วยเสริมการทำงานของคนเราได้เหมือนกัน ที่เรียกว่า augmentation นะคะ แล้วก็ยังสร้างตำแหน่งงานใหม่ๆขึ้นมาได้ด้วย
อ๋อ ในหนังสือ AI Value Creators เขามีพูดถึงคำว่า แรงงานดิจิทัลหรือ Digital Labor ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก
คือเหมือนกับ AI เข้ามาช่วยทำงานบางอย่างแทนเรา ซึ่งอาจจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า การหลีกเลี่ยงการจ้างงานหรือ hiring avoidance
อธิบายง่าย ๆ คือยังไงคะ
ก็คือแทนที่บริษัทจะจ้างคนเพิ่มในตำแหน่งที่ AI พอจะทำแทนได้ เขาก็อาจจะไม่จ้าง แต่ให้พนักงานที่มีอยู่ไปโฟกัสงานที่มันซับซ้อนกว่า หรือที่ต้องใช้ความคิดเชิงกลยุทธ์มากกว่าแทน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็วนกลับมาที่เรื่องสำคัญที่สุดที่ทุกแหล่งข้อมูลพูดเหมือนกันหมดเลยก็คือ เราต้องรีบพัฒนาทักษะหรือ upskill กันแบบด่วนๆเลยค่ะ
ครับผม ในหนังสือ AI Value Creators นี่เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้เหมือนเป็นทางแยกเลยว่าเราจะทะยานขึ้น คือเก่งขึ้นด้วยทักษะใหม่
หรือเปลี่ยนเส้นทางไปหาโอกาสใหม่
หรือจะติดหล่ม เพราะตามไม่ทัน
ๆ หรือที่แย่ที่สุดคือ ตกหน้าผาไปเลย ถ้าไม่ปรับตัวอะไรเลย การอยู่เฉยๆ นี่แบบว่าไม่ใช่ทางเลือกแล้วค่ะ
ชัดเจนมากครับ แล้วทักษะที่ว่าจำเป็นเนี่ยมีอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ในเครื่องมือใหม่ๆ พวกนี้ ความสามารถในการปรับตัว adaptability อันนี้สำคัญมาก แล้วก็แน่นอนทักษะที่เกี่ยวกับ AI โดยตรงเลย
ซึ่งมันก็ไปตรงกับความเห็นใน Reddit เลยนะครับ ที่มีคนบอกว่าการใช้ AI ให้เป็นเนี่ยอาจจะกลายเป็นทักษะจำเป็นเพื่อความอยู่รอดไปแล้วในสายอาชีพนี้
จริงค่ะ การปรับตัวของแต่ละคนสำคัญมาก แต่เราก็ต้องมองภาพใหญ่กว่านั้นด้วยนะคะ ทั้ง Access Trade และ AI Value Creators ก็ชี้ไปที่ผลกระทบทางเศรษฐกิจสังคมที่มันกว้างกว่านั้น
เช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเรื่องความเหลื่อมล้ำทางรายได้ ที่อาจจะยิ่งห่างกันมากขึ้น ระหว่างคนที่ปรับตัวได้มีทักษะ AI กับคนที่ไม่มี
อือหือ
หรือใน Reddit เองก็มีคนมองว่า เอ๊ะ หรือนี่จะเป็นแค่วัฏจักรขาขึ้นขาลง Boom and Bust ของวงการเทคโนโลยีที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวสักพักมันก็อาจจะปรับตัวเข้าที่เข้าทางเอง
หมายความว่านอกจากเรื่องทักษะของแต่ละคนแล้ว มันยังมีประเด็นเชิงโครงสร้างอื่น ๆ ที่ต้องคิดด้วย
แน่นอนค่ะ อย่างเรื่องกฎหมายแรงงานที่อาจจะต้องปรับให้ทันกับรูปแบบการจ้างงานที่เปลี่ยนไป แล้วก็เรื่องจริยธรรมต่างๆ ที่ซับซ้อนขึ้น
เช่น
เช่น ความเป็นส่วนตัวของข้อมูลที่เอาไปใช้สอน AI หรือถ้า AI ทำงานพลาดขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบ พวกนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่สังคมต้องช่วยกันหาคำตอบเลยค่ะ
สรุปแล้วสถานการณ์ตอนนี้ก็ค่อนข้างตึงเครียดนะครับ มีทั้งความกังวลจริง ๆ จากคนทำงานอย่างเคสใน Reddit มีข้อถกเถียงเรื่องความสามารถ AI ที่ก็พัฒนาเร็วมากจริง
ค่ะ แต่ก็มีมุมของโอกาสเหมือนกันนะคะ ทั้งการใช้ AI มาช่วยเสริมการทำงาน หรือการเกิดตำแหน่งงานใหม่ ๆ ขึ้นมา
ๆ ดูเหมือนว่าหัวใจสำคัญที่สุดก็คือ การยอมรับความเปลี่ยนแปลง การเรียนรู้และก็ปรับตัวไปเรื่อย ๆ นี่แหละครับ
การ upskill ของแต่ละคนสำคัญมาก ๆ ค่ะ แต่คำถามที่น่าชวนคิดต่อนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาคือ นอกเหนือจากเรื่องการปรับตัวของแต่ละคนแล้วเนี่ย เราจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้าง หรือระดับนโยบายของอุตสาหกรรมเองด้วยไหมคะ และต้องทำยังไงเพื่อให้การเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคที่ AI มีบทบาทมากขึ้นในงานสร้างสรรค์เนี่ย มันเป็นไปอย่างยุติธรรม แล้วก็ยั่งยืนสำหรับทุกคนจริงๆ